สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า วันนี้สิพามาเฮ็ดเมนูแกงเห็ดป่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า เห็ดไคร้ อุ้ย <laughs> เห็ดไคร้ เห็ดตะไคร้ เห็ดอิหยังล่ะ เห็ดถ่าน เห็ดรวมเลยจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า เห็ดสวยๆ สดๆ จากป่าว่าซั่นนะ วันนี้ครูอ้อมจะแกงแบบขมๆ นะคะ ใส่ผักไส่ว่าซั่นนะ ผักไส่หรือมะระขี้นกของเรานี่แหละจ้า เตรียมเครื่องเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว นี่เห็ดสดๆ ใหม่ๆ นะจ้า จากน้าเอี้ยงเอามาฝาก บ่ได้ไปเก็บเองนะคะพี่น้อง อ้าว วันนี้ก็จะแกงใส่น้ำย่านางจ้าพี่น้องจ้า อ้าว เราก็เตรียมเครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยแล้ว ตำพริก ใส่ตะเคียม ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดง โขลกๆๆๆ เรียบร้อยแล้ว เราก็ตั้งหม้อเรียบร้อย เดือดหรือยัง เดือดหรือยังไม่รู้แล้ว เราปรุงก่อน ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกของเรานะคะ นัวๆ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ใส่ผงนัว ปรุงรสให้แซ่บเนาะ อ๋อ มันยายใส่มะละกอนะจ๊ะ ใส่แต่ผงนัวว่าซั่นนะ อ้าว นะ เดือดแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็อะไรต่อ เราก็เห็ดจ้งลงไป โยนลงไป เทลงไป นี่อย่าคนบ่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะหัก เดี๋ยวมันจะเละว่าซั่นเนาะ แตะๆ นิดเดียวก็พอ อุ้ย แม่จ้ะพี่น้อง พอเว้าแล้วน้ำลายไหลเฮ้ยเนี่ย นี่ เอาต้มไปหน่อยๆ อย่าฟ้าวให้มันอันดิบๆ สุกๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเป็นเบียร์ว่าซั่นนะ อ้าว เอาให้มันสุกๆ กันเนาะ เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยแล้ว น่ากินบ่ น่ากินบ่ สีดำๆ นี้เราอาจจะมองหาเห็ดไม่พ้อ ไม่ค่อยเจอนะจ๊ะ เพราะเราใส่เป็นน้ำย่านาง เดือดปุดๆ แล้ว เดือดปุดๆ แล้ว อ้าว มา เดือดได้ละ ใกล้สุกไปละ ใกล้สุกไป จักละ <laughs> ว่าซั่นละ อ้าว เบิ่งไปจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็ว่ามีแขกนำจ้ะพี่น้อง มันก็เลยทั้งพูดทั้งทำไป มันก็เลยไม่ได้ควบคุมไฟ โอ้ เมื่อมีไฟ ไฟแล้วมันก็เดือดไปเรื่อยๆ เดือดไปเรื่อยๆ อ่ะ คนอีกนิดนึง หลังจากต้มไปจักหน่อยแล้ว เราสามารถคนได้ เพราะว่าเนื้อเห็ดจะไม่กรอบแล้ว เนื้อเห็ดมันจะเริ่มหยาบแล้วว่างั้น เราก็คนได้ อ้าว ชิมแล้วเรียบร้อยแล้ว อร่อยแล้ว ทำยังไงต่อ เราก็คนอยู่หั่นละ เหือก็ซิมเนี่ย เหือ ซิมไป อ่ะ ซิมไป อ่ะ ซิม เอาข้าวเว้าอยู่ ซิมแล้วแซ่บแล้ว แล้วก็มาต่อด้วยจ้า ตบท้ายด้วย นี่ที่ครูอ้อมบอกว่า ครูอ้อมก็มีผักขา ใบมะระ มะระขี้นกนี่แหละจ้ะ ผักไส่เฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป แล้วก็คนๆ หน่อย แล้วก็หันไปวอนน้ำหมูอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> จ้ะ อ้าว เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปกติบ่ทีว่าโดดมานี่เลยจ้ะพี่น้องจ้า อ้าว เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่น้องตู่ลงไปนะจ๊ะ น้องตู่ ผักอีตู่ของเฮาเดือดหรือใบแมงลักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่จ๊ะ มันแกงแป๊บเดียว มันไม่ได้ใส่อะไรเยอะ มันเป็นเห็ดสดๆ แล้วมันก็อร่อยมาก ขอบคุณน้าเอี้ยงมากนะคะ ที่เอาเห็ดมาฝาก ขอบคุณทุกคนที่กดหัวใจนะจ๊ะ ได้หาคลิปดีๆ มาให้เบิ่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย